อ่านี่นะ ก็มาถ่ายขนมอีกแล้วนะทุกคน เนี่ย ว่าจะลองกินนานแล้วนะ ซื้อที่ ซี เจ นะ อืม อันนี้ ซี เจ แล้วก็อันนี้ซื้อจากร้านค้านะ แยกเลย เนี่ย แล้วก็อันนี้ไม่รู้ เออ อันนี้เคยกินแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ถ่ายคลิปเปล่า ก็ถือโอกาสถ่ายเลย แต่ว่าที่อยากลองที่สุดอันนี้ อืม น่ากิน เดี๋ยวลองกินดู กี่โมงวะ สามทุ่มสี่สิบสองแล้ว อืม อันนี้ก็ชอบ เดี๋ยวลองกินให้ดู เออ ดูเยื่อในก่อนนะ เดี๋ยวแกะเลย เนี่ยทุกคน ข้างในของมันนะ เนี่ย อืม น่ากินอยู่ อืม เท่านี้แหละ